มาเช็คดวงรายวันของวันพฤหัสที่ 27 กรกฎาคม 2566 นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะนะครับผม วันนี้สีที่ใช้เสริมโชคลาภนะครับ ก็คือสีแดงครับ ส่วนสีที่นะครับให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือก็คือสีเขียวนะครับ หรือสีฟ้าด้วยนะ แต่สีที่ห้ามใช้ก็คือสีเทาและสีม่วงนะครับ อ่ะนะตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับ เรามาเช็คพลังงานกันว่าคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะ วันนี้จะได้รับพลังงานไพ่แบบไหนนะครับ แล้วก็อาจจะเสริมโชคลาภได้ยังไงนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์ คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กดไลค์กดหัวใจนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปดีและมีประโยชน์ แชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นธรรมทาน คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ ถ้าได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์มาบอกว่า น้อมรับพลังงาน ส่วนวันไหนที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผม คนที่เพิ่งรับชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆในช่องของอาจารย์แล้วก็นะครับ กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะ ดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจนะฮะ คนที่ชมทาง TikTok นะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม นะครับ โอเค สาธุนะครับ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ ขอให้ครูบาอาจารย์นะครับพ่อปู่เพชรฉลูกันพ่อปู่ฤาษีนารอดพ่อปู่ฤาษีนารายณ์องค์พิฆเนศ จงเปิด เรื่องราวดวงชะตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ตั้งจิตอธิษฐานมาดูคลิปนี้นะใครดูจนจบขอให้ประสบความสำเร็จ นะและบอกทางออกให้กับลูกศิษย์ลูกหาด้วยอ่ะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่ Judgment นะวันนี้กิจการของคุณนั้นให้ระวังในเรื่องของปัญหานะครับที่เข้ามา ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเนี้ยคุณเนี่ยสร้างบุญมาโดยตลอดวันนี้คุณก็จะงานราบรื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ค่อยได้ใส่บาตรเลยไม่ค่อยได้ทำบุญเลยเนี่ยให้ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะในเรื่องของงานการเงินครับ วันนี้ดูเหนื่อยหน่อยเนาะนะครับ เพราะว่าหาเงินได้เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยพอใช้เลยนะครับ ให้หมั่นใส่บาตรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรครับนะจะได้มีโชคลาภกับเขาบ้าง สุขภาพครับระวังโรคเก่าๆที่จะเข้ามานะครับ ปัญหาสุขภาพที่จะเข้ามาโดยไม่คาดคิด คนโสดครับ วันนี้ความรักนะยังไม่ค่อยดียังไม่สมหวังนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้นะความรักมักระวังปัญหาที่จะเข้ามากระทบกระทั่งกันทำให้ไม่ค่อย มีความสุขสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณและไปทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Death นะฮะวันนี้กิจการของคุณ ต้องคอยปรับนะฮะเพราะว่าเป็นไพ่แห่งพลังงานการ พังทลายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ปรับ เรื่องของงานอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ วันนี้ตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะครับ ถ้าเกิดใครจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆวันนี้อย่าเพิ่งทำนะครับแต่ว่างานที่ทำอยู่ก็ถือว่าดีนะฮะแต่ว่าเพียงแต่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะครับ การเงินครับวันนี้โชคลาภยังไม่มาเนาะนะครับเน้นในเรื่องของการทำบุญต่ออายุเสริมดวงชะตาครับจะดีที่สุดเลยสุขภาพระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับเลือดตกยางออกนะ การบาดเจ็บอันนี้ต้องระมัดระวังคนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาความรักมักจะผิดพลาดให้ระวังเรื่องการทะเลาะนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงกับแฟนหรือคนรักของคุณเองเพราะฉะนั้นคุณต้องใจเย็นๆนะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้องค์พระพิฆเนศและองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับทำบุญต่อดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรืองครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้พลังงานไพ่3ถ้วยนะวันนี้กิจการของคุณนั้นค่อยๆปรับตัวนะครับนะมักจะมีคู่แข่งนะฮะแต่ขอให้คุณอดทนแล้วก็มุ่งมั่นขยันทำงานนะครับวันนี้งานจะประสบความสำเร็จจะได้เฉลิมฉลองการเงินครับนะฮะมักจะได้จากสิ่งที่คุณทำงานอยู่หรือว่าต้องใช้ความสามารถของตัวเองนะครับนะการเงินถึงจะดีสุขภาพให้ระวังในเรื่องของ การทำงานมากเกินไปนะครับการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอเนาะคนโสดวันนี้ความรักนะครับมักจะมีคู่แข่งเพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้องชัดเจนนะคนที่มีคู่นะครับให้ระวังการทะเลาะหรือการมีปากเสียงกับแฟนหรือคนรักของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างคนต่างไม่ยอมกันก็หันหน้ามาคุยกันดีๆดีกว่านะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับ สมเด็จพระปิยมหาราชหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายนักรบนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่นะครับ The Magician นะเป็นไพ่แห่งความเจรจานะครับไพ่แห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นแล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความฉลาดนะครับหลักแหลมการรู้จักการเจรจาการต่อรองงานดีครับผมการเงินให้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระนะก่อนออกจากบ้านอาจจะทำให้เงินทองไหลมาเทมาและมีโชคลาภสุขภาพนะครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของอาการเจ็บป่วยในเรื่องการที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ คนโสดครับวันนี้นะความรักของคุณนั้นคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และมักจะมีคนมาชอบคนที่มีคู่นะครับความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับเพราะว่าคุณเป็นคนที่ช่างเอาใจใส่นะครับนะช่างดูแลนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับให้ไปใส่บาตรพระประจำวันเกิดก็คือพระปางอุ้มบาตรนะครับ ไปขอโชคลาภจากท่านพุธกลางคืนนะทำบุญกับพระปางป่าเรไรนะครับนะวันนี้จะมีโชคลาภครับผม ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีนะ วันของตัวเองเลยวันนี้นะครับ วันนี้ได้ไพ่2เหรียญนะครับ เป็นไพ่แห่งการหมุนวน Infinity นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้งานเก่าๆก็จะย้อนกลับเข้ามานะครับสิ่ง ดีๆจะย้อนกลับเข้ามานะเพราะฉะนั้นแล้ว คุณต้องนะมองนะอนาคตตั้งเป้าหมายให้ดีๆนะครับไม่งั้นคุณจะทำงานแบบวนอยู่ในอ่างอย่างเงี้ยวนลูปไม่จบสักทีการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้เป็นเงินหมุนเนาะหมุนไปหมุนมายังไม่ได้เก็บเลยนะครับสุขภาพนะฮะให้ระวังอาการภูมิแพ้น้ำเหลืองเสียนะครับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ คนโสดครับวันนี้ให้ระวังความรักเก่าๆกำลังจะย้อนกลับมาสำหรับคนที่รอคนเก่าอยู่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับคนที่มีคู่ครับนะฮะปัญหาชีวิตคู่นั้นวนไปเวียนมานะครับนะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำใจละนะฮะแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ นะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะสององค์เทพก็คือพระแม่ลักษมีและพระแม่ปารวตีนะครับหรือเทพที่เป็นผู้หญิงครับผม ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่ Devil นะฮะวันนี้จะเซ็นจะทำกิจการอะไรต้องระมัดระวังเป็นไพ่แห่งคำสาปนะครับ ยังไม่เหมาะกับการลงทุนร่วมหุ้นนะครับเพราะอาจจะถูกหลอกนะครับหรือว่าหมดเนื้อหมดตัวได้เพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆนะครับทำในสิ่งที่มีก่อนนะ การเงินครับวันนี้นะมักจะให้ระวังการแตกหักเสียหายนะครับจะมีเรื่องต้องเสียเงิน สุขภาพครับวันนี้ให้ระวังอาการเวียนหัวนะครับมึนหัวนะเนื่องจากความคิดเยอะคิดมากตัวคุณเอง คนโสดครับวันนี้ความรักระวังคนที่มีตำหนิมีเจ้าของเข้ามาชอบคุณและมาพัวพัน มันจะยุ่งยากครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะมีแต่เรื่องที่มีคนมายุมาแหย่ให้ครอบครัวคนแตกกันเพราะฉะนั้นต้องหนักแน่นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้องค์พระศิวลีนะครับ นะแล้วก็หลวงพ่อพระอุปคุตนะฮะนี่สององค์นี้นะฮะจะช่วยขจัดอุปสรรคในชีวิตของคุณได้ครับผม ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่เดอะมูนนะครับบางทีบางครั้งคุณก็ย้ำคิดย้ำทำทำแล้วทำอีกนะครับนะบางทีก็ให้ระวังในเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันเศร้านะครับนะก็พยายามทำใจให้ร่าเริงอย่าอยู่กับที่นะครับไปนู่นไปนี่มั่งทำให้จิตใจของเรานะครับร่าเริงแจ่มใสทำบุญถวายเทียนพรรษาด้วยก็จะยิ่งดีนะครับ การเงินนะครับโชคลาภยังไม่มานะวันนี้ ต้องค่อยๆปฏิบัติตัวค่อยเป็นค่อยไปครับสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังโรคเก่าๆนะครับโรคแห่งความเครียดกำลังจะเข้ามานะคนโสดวันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะครับคุณยังเจ็บปวดอยู่ความรักเก่าๆอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นออกจากอดีตซะมาอยู่กับปัจจุบันนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักให้ระวัง ความคิดเยอะคิดมากจะทำให้ ครอบครัวมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นแล้วจงเชื่อมั่นเชื่อใจในคู่รักของคุณนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์พระพิฆเนศนะ หรือว่าองค์พญานาคผู้ปกป้องดูแลเทพวันเสาร์นะครับผมแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบนะครับใครชมจนจบขอให้ร่ำรวยมีความสุขและความสำเร็จวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ